ทุกคนคือวันนี้แบบ ท้องฟ้ามันเป็นใจมาก ตื่นแล้วค่ะทุกคนเช้าวันที่2สภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวเช้าที่ที่พักมีให้เขามีเป็นข้าวต้ม แล้วก็วันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่สุราษฎร์ธานี โอเค ไว้ เดี๋ยวไปกินข้าวค่ะ
เมื่อวานหลังจากลงจากเขาพระตำหนักนะคะ ทุกคนก็ตั้งใจจะมาหาที่พักที่หาดทรายลี แล้วก็ขับเลาะหาดมาจนสุดเลยนะคะ ทุกคนสุดทางมาเจอที่พักชื่อว่าคุณไหมรีสอร์ทคือบรรยากาศดีมาก แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยดวงอาทิตย์สวยมาก หาดนี่แทบจะเป็นส่วนตัวเลยทุกคนแทบไม่มีใครเลย เกียวกับป๊าป๊าก็เล่นกันแบบส่วนตัวสุดๆ ที่สำคัญนะคะ ที่พักเขาก็บรรยากาศดี แล้วก็ราคาดีมากทุกคนในละแวกนั้นลองถามหลายที่อันนี้คือดีที่สุดเลยเกียวชอบมาก
แต่งหน้าเรียบร้อยเลยนะคะ รู้สึกเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยทุกคนก็คือไปอาบน้ำแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นไหม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินชายหาดถ่ายรูปนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปสุราษฎร์แล้วยาวๆ โอเค ไว้เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศชายหาดให้ดูค่ะ ส่องออฟฟิศคุณแม่นะคะ วันนี้ออไว้เหรอคะ ไปเปลี่ยนกระเป๋ากับรองเท้า เอ้ยไปเปลี่ยนกระเป๋ากับนาฬิกาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ มันไม่ไหวค่ะ นี่ ออฟฟิศคุณพ่อ ซื้อตะกร้าไกลมาก มาซื้อตะกร้าที่ชุมพร
หาดทรายลีก็เป็นหาดที่ค่อนข้างจะสงบนะคะทุกคน อาจจะเป็นเพราะช่วงที่เกียวไปนี่แหละ มันไม่มีคนพอดี แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเดินสบายอะ่ะ มัน happy แต่ว่าแดดคือ ประเทศไทยอะเนาะ
ทุกคนคือวันนี้แบบ ท้องฟ้ามันเป็นใจมาก มันอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่า ดูความสวยของท้องฟ้าสิคุณพี่ มันได้เรื่องได้ราวนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปขอเก็บภาพนิดนึง ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในสุราษฎร์นะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่สะพานรูปหัวใจนะคะทุกคน มาจอดรถที่จอดอยู่ในวัด นั่นแหละ
จริงๆ ชื่อสะพานนะคะ เรียกว่าสะพานแขวนเขาพัง หรือว่าสะพานแขวนเขาเทพิทักษ์ที่มีภูเขาตรงนั้นเนี่ยเป็นรูปหัวใจ แล้วก็วิวด้านหลังก็จะสวยมาก เขาก็ทำสะพานดีมากนะคะ แข็งแรง มองไปรอบๆเหมือนอยู่ในจูราสสิกอะทุกคน คือแบบธรรมชาติ feel แบบมันจะมีไดโนเสาร์เดินออกมาไหม ตัวสะพานก็จะไม่ได้ยาวมากนะคะ แค่ 120 เมตร แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านได้ แข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเดินข้ามไปเนี่ยก็จะเป็น feel แบบป่าๆหน่อย เป็นสวน เป็นอะไรอย่างงี้ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็มาดูภูเขา
แวะกินข้าวแกงที่ ไม่รู้นะคะ เป็นทางผ่านระหว่างชุมพรไปสุราษฎร์ ซึ่งตอนนี้อีก 50 โลถึงสุราษฎร์ แล้วก็เจอข้าวแกงเป็นเวิ้งที่ขายอาหารก็เลยเลี้ยวเข้ามา บ่นว่าอยากกินขนมจีนแบบแกงใต้ ก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวรอถ่ายให้ดู
อันนี้มาต่อที่เขื่อนนะคะทุกคน มาที่เขื่อนราชประภา เขื่อนราชประภานะคะทุกคนจริงๆก็คือชื่อเดิมก็มาจากเขื่อนเชี่ยวหลาน เราน่าจะฟังคุ้นหูกว่าถ้าเป็นชื่อคำว่าเชี่ยวหลาน รอบๆก็สวยมากพอดีวันนี้แดดดีแล้วก็ท้องฟ้าสวยมันเลยทำให้แสงที่โดนเขื่อนเนี่ยมันดูสวยไปหมดเลย เขาก็บอกว่าตัวเขื่อนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะติดกับอุทยานเลย ติดกับอุทยานที่ชื่อว่าอุทยานเขาศก รอบๆก็สามารถขับรถชมวิวได้นะคะ แล้วก็เกียวก็ขับรถไปแล้วก็หาที่พักไป แถวนั้นก็มีที่พักเยอะนะคะ ทุกคนแล้วก็ราคาดีด้วย
มาถึงที่พักนะคะทุกคนแล้วก็พักสักแป๊บหนึ่งเอาแรงเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยมากวันนี้ แล้วก็มาเดินเล่นที่ที่พัก ธรรมชาติสวยงามมาก
ที่พักที่เกียวไปก็ชื่อว่าบ้านดินรีสอร์ทนะคะทุกคนก็คือทำดีสวยแล้วก็พื้นที่รอบๆเนี่ยธรรมชาติสวยมาก พี่เจ้าของก็บอกว่าวันนี้ที่เขื่อนเขาปล่อยน้ำทำให้น้ำเชี่ยวมาก ไม่สามารถเล่นน้ำได้ก็เลยเดินชมวิวได้อย่างเดียวเท่านั้น เนื่องจากมันธรรมชาติมากนะคะทุกคนแมลงมันก็จะเยอะมากบวกกับเป็นช่วงหน้าฝนด้วย มันเริ่มมีฝนตกแล้วเพราะฉะนั้นยุงก็จะเยอะมากก็จะมีความเดินไปตบยุงไป แต่โดยรวมคือบรรยากาศดีมาก
อันนี้ก็มาร้านอาหารนะคะทุกคน เป็นร้านชื่อร้านว่าคุ้มกะลาหัว ชื่อร้านจะแปลกหน่อยแต่ว่าดูดีมากในย่านนี้ แล้วก็สั่งพิซซ่าไป จริงๆมีอาหารไทยมีอะไรหลายอย่างมาก แต่ว่าอยากกินพิซซ่ากันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยสั่งพิซซ่ากัน แล้วก็เดี๋ยวดูว่าพิซซ่ามาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ร้านอาหารก็พี่เจ้าของที่พักก็แนะนำมานะคะ เพราะว่าจริงๆก็ดูจากในย่านนั้นร้านนี้ก็ดูดีที่สุดเลย แล้วก็อยู่ใกล้ที่พักมากทุกคนไม่ถึงกิโลนะ น่าจะเดินมาได้ แต่ก็จริงๆก็ขับรถมา แล้วก็อาหารก็มีหลายแบบทั้งอาหารไทย แล้วก็อาหารอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โดยรวมก็คือน่ากินแล้วก็ราคาไม่แพงเลย
จบไปแล้วกับ EP นี้นะคะ รอติดตาม EP 3 นะคะ